Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa.
มือให้กับท่านนายอำเภอแล้วก็พี่ภูมิของเราครับ ปรบมือดังๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ เย้ โอเค ฉลองครบรอบสิบเอ็ดปีไซเคิลไลท์นะครับลำดับแรกครับต้องให้พี่หมูครับกล่าวถึงกับไซเคิลไลท์สิบเอ็ดปีนะครับแล้วก็โครงการดีๆนะครับเชิญพี่หมูครับ
ครับกราบเรียนท่านนายอำเภอเกาะสมุยนะฮะ ประธานท่านผอ โรงเรียนวัดกกอประธานกรรมการโรงเรียนวัดกกอ และสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่ชาว biker ทุกท่านนะฮะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน การจัดงานวันนี้นะเป็นวันงานครบรอบสิบเอ็ดปีร่วมงานมาประมาณสัก ครึ่งเดือนนะฮะทำงานทำบริเวณนี้มาครึ่งเดือน แล้วก็สุดท้าย ที่ต้องขอขอบคุณไม่ได้ก็คือ เจ้าของสถานที่ที่นี่นะฮะที่ผมจัดมาเป็นครั้งที่สองแล้วซึ่งผมมองว่าสถานที่ที่นี่สามารถจัดได้จัดงานได้แบบ กระทัดรัดสมบูรณ์มากนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับผมครับขอบคุณครับ
ครับและนี่ก็จากใจพี่หมู
นะครับก็รู้สึก ยินดีนะครับที่ได้มีแขกมาเยี่ยมเยือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจัดงานนะครับการจัดงานผมจะบอกเสมอว่าการจัดงานเป็นสิ่งที่ดี นะครับเป็นสิ่งที่สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ ให้กับพื้นที่ได้นะครับผมสนับสนุนการจัดงานมาตั้งแต่สมุย Bike Week ปีที่แล้วผม มาอยู่ใหม่ๆครับผมเป็นเพื่อนกับทางหมวดพงศักดิ์เขา ได้มาปรึกษากันแล้วก็ว่าอย่างที่ท่านพิธีกรบอกนะครับทลายภูเขาน้ำแข็งครับกันในครั้งนั้นงานครั้งแรกเลย นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสมุยเราเหมือนเปิดเมืองเลย
กราบสวัสดีพี่พงษ์ด้วยแล้วกันนะครับผม พี่พงษ์พี่ใหญ่ใจดีนะฮะ
พี่บางเดินน้องนะ พี่เขาเจ้าอยากเลย อย่าไปอย่ามา ไรฉันตัวเจ็บตายเพราะคิดถึงเธอถ้าเจ็บจะอ่อนกว่าอ่อนละมือเธอกับเธอดอกเธอเธออาจารย์วุฒิสุนเลย เอ๊ะเอ๊ะ
รวมกันได้ทุกท่านครับผมชอบคืนนี้ฮะ
ครับผม
เสียน้ำตาที่ดูแลเป็นอย่างดีทำให้เธอคนนี้คนที่มีค่าใส่ใจและดูแลรักษาเพียงแต่เธอรัก ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเรามารักกัน
อาจารย์วุฒิสุนเลย เอ๊ะเอ๊ะ
รวมกันได้ทุกท่าน
เอ๊ะ
เธอจึงรักกว่าใครพูดจากใจไม่ได้แกล้งอำ ยิ่งกว่านางไม่ฟังไม่มีถ้อยคำเธอที่มา ฉัน ไม่อาจให้มันลงมา พบกันบ้าง
เอาไปเอาไป